เป็นไง
Story ของเราที่ผ่านมาเนี่ยกับรายการ Outie 5000 เนี่ยเราไปแต่ละที่แตกต่างกันอยู่แล้วทำอะไรพิเศษพิเศษแล้วก็เพิ่มเติมอะไรใหม่ๆ
มันมีเซอร์ไพรส์แน่นอนเปลี่ยนแปลงแน่นอนฮะ
เดี๋ยวพาไปดูอยากให้รู้ว่าเมืองไทยมีอะไรดีเยอะครับผม
ใช่
Disbelief, I'm shaking. Darling, can't you see I?
สำหรับ Outie 5000 เทปนี้นะครับผมเป็น 2 วัน 1 คืนที่เกาะสีชังนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่รีสอร์ทกันนะครับโดยรถโดยสารเรียกว่ารถสกายแล็บนั่นเองครับอาจจะมาจอดรอเราอยู่ข้างหน้านี่เองครับไปดีกว่าตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วว่าจะไปหาข้าวกินที่รีสอร์ทหรือไม่ก็อาจจะตามข้างทางครับดูว่ามีอะไรกินบ้าง ปฏิทัศน์รีสอร์ทเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันสวยจริงๆครับแล้วที่สำคัญเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าที่นี่เคยใช้ถ่ายละครเรื่องเกมร้ายเกมรักนะครับเรื่องนี้ดังมากหลายๆคนคงรู้จักครับที่ณเดชน์กับญาญ่าเล่น คือตอนนั้นเป็นบทสายชลกับนางฟ้าที่มาติดเกาะอยู่ด้วยกัน2คนประมาณนั้นครับคงจำกันได้นะครับครับผม
ใช่ค่ะ
หลายๆคนคงจำได้นะครับจากละครที่ดังมากครับเรื่อง
เกมร้ายเกมรักที่คุณณเดชน์กับยาย่าเล่น
เกมร้ายเกมรัก นะ สายชลกับนางฟ้าคงจำกันได้แน่ครับผมที่นี่เองครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นจะเป็นเรื่องปืนใหญ่จอมสลัด
อ๋อ
คุณอนันดาเอเวอริงแฮมเล่น
อ๋อเรื่องนั้นนานก่อน
แล้วก็มาเรื่องสาวน้อยคุณวิวกับคุณสน
อ๋อครับ วิววรรณรสกับคุณสนยุคนะครับผมเหมือนในละครไหมครับลองดูครับบรรยากาศจากตรงนี้ครับมองเห็นรอบๆด้านครับ ก็ได้ไปถ่ายดูห้องที่ณเดชน์นอนในละครเรื่องนั้นด้วยครับแล้วก็เดินดูชมภาพวิวทิวทัศน์ซึ่งมันจะอยู่เต็ม เขาเรียกว่ามันเป็นที่พักครับคล้ายๆกระท่อมเล็กๆทั้งหมดเกือบ30หลังครับอยู่ริมผาครับผมมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยรอบทะเลเห็นบริเวณเกาะสีชังเห็นอ่าวไทย เหมาะมากสำหรับการพักผ่อนเทปนี้ผมรู้สึกเหมือนได้พักจริงๆเลยครับ เอาละครับตอนนี้แบงก์ก็หลังจากที่เราพักเที่ยงทานข้าวแล้วนะครับเราก็มาเดินทางต่อโดยใช้รถสกายแล็บนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับนอกจากจะมีเช่าจักรยานแล้วอันนี้คือสกายแล็บก็คล้ายๆ3ล้อตุ๊กๆนะครับกำลังนั่งผ่านไปครับทางริมหาดครับด้านนี้จะเป็นวิวบรรยากาศริมหาดนะครับตรงไปพระราชวังนะครับผมใครหลายคนอาจจะรู้จักนะครับที่มีสะพานยาวๆทอดไปกลางทะเลนะครับสวยมากๆครับตอนนี้ในสายตาแบงค์เนี่ยเห็นแล้วแต่ว่าเรากำลังจะถึงแล้วครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าสวยแค่ไหนเดี๋ยวลองดูบรรยากาศไปรอบๆพร้อมๆแบงค์เลยครับ และอีกสถานที่นึงครับก็ได้เดินทางมาที่พระจุฑาทุตราชฐานนะครับผมเป็นสถานที่ที่บอกว่าเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่า ในสมัยรัชกาลที่ 4 5 และ 6 ครับ ท่านเคยเสด็จมา ประทับที่นี่นะครับในฤดูร้อนครับหรือว่า มาพักผ่อนนะครับผมจะมีเขาเรียกว่าเป็นเรือนแต่ละเรือนเยอะมากครับผมแต่ละเรือนก็จะมีชื่อต่างๆกันไปครับโดยที่พอทราบว่าตั้งชื่อแต่ละเรือนเนี่ยตามพระโอรสหรือพระธิดาของในรัชกาลนั้นๆครับผมแล้วก็ยังมีโอกาสได้ไปกราบไหว้พระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่5นะครับโดยที่จะมีพระบรมรูปท่านอยู่ด้านบนนะครับผม บนด้านบนของพระจุฑาทุตเลยนะครับ สักพักใหญ่ๆนะครับผมเพราะว่าผมชอบบรรยากาศที่นี่มาก ในสะพานอัสดางหรือไม่บริเวณเรือนเขียวซึ่งอาจจะเปิดเป็นร้านกาแฟครับให้นักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปเนี่ยแวะพักกินกาแฟแล้วก็ นั่งชมวิวดูทะเล นั่งพักผ่อนนะครับ
Beating me up, 'cause this is never gonna end. The only way to survive is God, my friend.
1 2
Blood and stone, blood and stone, always paved my way home. Unbeknown, overblown, even past the polar zone. The sun is going up and coming down. The sky won't be too high, it's wasting time.
แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่อันนี้ก็สนุกเหมือนกันครับเป็นสลิงโหนจากหน้าผาหนึ่งไปอีกหน้าผาหนึ่งครับแล้วก็ปล่อยตัวหล่นน้ำกลางทะเลครับ สนุกดีครับ
Fearless and overcome.
วันนี้บอกเลยครับว่าฝนตกหลายรอบมาก หลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จฝนตกอีกรอบครับผม จากแผนที่ผมจะอยากกินอาหารริมทะเลในการปิกนิกตอนเย็นก็ อดไปครับ เพราะว่าฝนตก ก็ต้องกลับที่พักก่อนอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นฝนหยุดตกไม่นานฝนหยุดเราได้ไปดูประภาคารนะครับ ความพิเศษของสถานที่นี้คือมันมีแค่2ที่ในประเทศไทยครับ พี่พรบอกว่ามีแค่ที่ เกาะสีชังกับที่ระนองแค่2ที่เท่านั้นครับ แล้วก็มันสวยงามมากครับ เมื่อตอนกลางวันเราจะเห็นเป็นแค่หอคอยทรงจีนเฉยๆนะครับ แต่พอกลางคืนเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับ สีแดง สีเขียว สีเปลี่ยนไปเรื่อยสวยงามมากครับ ถ่ายวิดีโอจะเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ คือสวยจริงๆ ก็ผมก็ได้เก็บภาพไว้มากมายนะครับ เพราะสถานที่นี้สวยมาก แล้วด้านหลังแบงค์นะครับที่เราเห็นนี่คือเขาเรียกว่าประภาคารครับภาษาอังกฤษเรียกว่า lighthouse นะครับหรือแปลไทยเป็นไทยอีกอย่างก็เรียกว่าคล้ายๆแบบเป็นจุดบอกพิกัดท่าเรือครับคล้ายๆหมุดแผนที่ประเทศไทยนี่เองครับมีแสงสวยมากครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับเมื่อตอนกลางวันเราจะเห็นเป็นแบบ คล้ายๆแบบหอบังคับการบินหรือหอคอยธรรมดาธรรมดาที่เป็นทรงจีนนะครับแต่พอกลางคืนเนี่ย เดี๋ยวตามมาดูครับแสงสีเขียวสีฟ้าเนี่ยสวยมากครับยิ่งมองไกลยิ่งสวยครับแต่ว่าเสียดายอย่างที่ตอนนี้มัน เวลาไปทำการแล้วเรามาเย็นไปครับเนื่องจากว่าเราน้อยมากเราอาจจะดูแค่ด้านหน้านะครับผม เดินไปดูกันดีกว่าครับ